รายได้จากการขายปิดที่ยอดขาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับก็ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมี EBITDA เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันกำไรก็ปิดปีที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับกำไรลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ EBITDA Margin Margin ดีขึ้นเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักๆตัว Highlight ของปีที่แล้วเลยนะครับก็คือในเรื่องของการจัดการบริหารต้นทุนโดยเฉพาะต้นทุนในฝั่งต้นทุนพลังงานนะครับแล้วก็ต้นทุนในฝั่งของการจัดการเรื่องเศษกระดาษในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับเห็นว่าบรรจุภัณฑ์ที่เป็นปลายน้ำโดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษและบรรจุภัณฑ์ที่เป็นโพลิเมอร์เนี่ยก็เรียกว่าเติบโตอย่างแข็งแกร่งแต่ในขณะเดียวกันราคาขายการแข่งขันราคาค่อนข้างสูงปริมาณขายกระดาษบรรจุภัณฑ์นะครับที่อ่อนตัวลงในไตรมาสที่สองที่สามก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่สี่
ไตรมาสที่ผ่านมานะฮะรายได้เราจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ สามหมื่นสองพัน ล้านนะครับซึ่งถ้าดูเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนก็จะลดลงมาแต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยแล้วกันนะฮะแต่ถ้ามาดู EBITDA เนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นนะฮะทั้งในแง่ของ year on year แล้วก็ quarter on quarter ด้วยพอมาดูกำไรนะครับเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทในไตรมาสนี้นะครับแต่ถ้ามาดู Q on Q เนี่ยกำไรก็จะแผ่วลงเล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็จะมาจากเรื่องของการที่เรามีค่าใช้จ่ายค่าเสื่อมราคาเรื่องของดอกเบี้ยด้วยแล้วก็ภาษีด้วยนะครับที่มีการจ่ายมากขึ้นใน quarter นี้นะครับต้นทุนเนี่ยลดลงมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบต่างๆลดลงจากปีก่อนหน้ามากนะครับก็ถือว่าไตรมาสสี่เราทำได้ดีในฝั่งที่เป็น Merger and Partnership นะฮะก็มีสามอันซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในไตรมาสที่สี่อันแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มที่เรียกว่า flexible packaging เราไปลงทุนในบริษัทชื่อว่า Law Print นะครับซึ่งรายนี้เขาสามารถไปเน้นลูกค้ากลุ่มที่เป็น pet food ซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างพรีเมียมนะฮะเราก็ไปซื้อในในสัดการถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ยอดขายต่อปีเขาอยู่ที่มันห้าร้อยล้านอันที่สองชื่อ Bicapa Lab Bicapa เนี่ยทำเรื่องของ Pipette Tip ก็คือตัวที่ใช้ดูดพวกสารต่างๆเนี่ยนะครับใช้ทั้งในห้องแลบใช้ทั้งในโรงพยาบาลและต่างๆเนี่ยซึ่งเขาเป็นคนที่มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างดีนะฮะซึ่งจะมาช่วยต่อยอด Delta Lab ที่เรามีอยู่ได้และที่สำคัญก็คือ Star Print นะครับที่เวียดนามสุดท้ายก็ปิดดีลกันไปในเดือนธันวานะฮะเราเข้าไปถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะทำกล่อง folding carton นะครับรวมถึงกล่องที่เป็น rigid box พรีเมียมต่างๆอันนี้ช่วยให้เรามีศักยภาพในการเป็น solution เพิ่มขึ้นในเวียดนามการขยายกำลังการผลิตของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอันแรกก็คือเพอร์เทที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยขยายไปตั้ง sorting facility เข้าไปใกล้กับตัวท่าเรือเรียกว่าอยู่ติดกันเลยก็จะช่วยลด cost เรื่อง logistics สามารถเพิ่ม capacity นะครับในการ sorting แล้วก็ process วัตถุดิบ recycle ได้อีกเท่าตัวเลยอีกอันคือการขยายเรื่องของกล่องกระดาษลูกฟูกในประเทศไทยนะฮะซึ่งทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในไตรมาสหนึ่งของปีนี้เองนะครับอันนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าเราได้มากขึ้น
สำหรับในปี หกสิบเจ็ด นี้นะครับก็ห้ากลยุทธ์หลักๆ เรื่องแรกก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานลดต้นทุนจะเป็นสิ่งที่เราทำได้ success ที่ผ่านมา ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องมุ่งสู่ความเป็นเลิศในเรื่องของ operation อันนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับกลยุทธ์ที่สามก็เติบโตนะครับก็โดยเฉพาะในอาเซียนเป็นหลักในธุรกิจที่มี margin สูงนะครับโดยเฉพาะ medical and healthcare อันที่สี่ก็คือในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี เรื่อง solution เรื่อง customer experience เนี่ยอันนี้ก็ทำอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็เป็น อี เอส จี นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็สะท้อนสิ่งที่เราได้จาก เอส แอนด์ พี แล้วก็จากเซ็ตตลาดหลักทรัพย์นะครับ ยอดขายปีนี้ก็คิดว่าประมาณสักแสนห้าตั้งเป้าไว้ ก็เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมานะในขณะเดียวกันเราพูดมาเยอะเรื่อง cost ปีที่ผ่านมาลดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนี้ก็ตั้งเป้านะครับเราเห็นโครงร่างเราอาจจะได้คือ หนึ่งพัน ล้านเนี่ยจะเป็นตัว upside ธุรกิจของ SCGP เรานะครับสุดท้าย อี เอส จี นะครับในเรื่องของ Science Based Target ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำ ในปีนี้แล้วก็ทำต่อไปแล้วก็ทำตลอดไป